ผู้แข่งขันทั้ง 3 ทีมได้ปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญทั้ง 3 ทีมครับ M1 ครับ คุณวิทย์คุณตุ้ยนะครับ แล้วก็น้องตี น้องต้น มิวสิกนะครับ แล้วทีม M2 ครับนัทจีนโบรอนต้า M3 นัททิวพัชชาพระแพงออฟภาค โอ้โหวันนี้เป็นไงครับ สุดๆไปเลย แล้วก็ถึงเวลานะครับที่ผมต้องประกาศว่า เวลาโหวตของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วผมขอปิดโหวตครับ หลายๆท่านถามถึงช่องทางการรับชมรายการ The Master นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกฉากสำคัญของมืออาชีพ True Vision PVR อัดรายการได้มากถึง 140 ชั่วโมง สั่งอัดไฮไลท์หรือคอนเสิร์ตได้ล่วงหน้าทุกตอนเพียงกดสั่งอัดครั้งเดียวครับในขณะที่ท่านดู The Master ท่านก็สามารถอัดรายการโปรดทางช่องอื่นได้พิเศษสำหรับสมาชิก True Vision Platinum Package สมัครวันนี้เพียง 9,990 บาทจากราคาปกติ 14,990 เพิ่มเติมนะครับโทรได้ที่ 027252525 ครับและเพื่อต้อนรับรายการ The Master พิเศษสำหรับสมาชิก True Life Preview Package สามารถสั่งซื้อช่อง True Insight เพื่อรับชมรายการไฮไลท์และคอนเสิร์ตได้ตลอดซีซั่นในราคาเพียง 90 บาทเท่านั้นโอกาสพิเศษเฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.truevisiontv.com หรือโทร 02 900 9119 ขอ ตัวแทนของทีม M1 M2 M3 มาพูดคุยกับผมนิดนะครับ ครับ เชิญครับ คุยกับตุ้ยก่อนนะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาดูเหมือนว่า จะเป็นวันที่ว่างจากการถ่ายละครเพียงวันเดียวเท่านั้น
ครับ
ทำให้ตุ้ยได้เข้ามาอยู่บ้านทั้งวัน
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะปรึกษาหารือวางแผนร่วมกับทีมได้อย่างเต็มที่
ครับ
คิดว่า จากวันนั้นมันมีผลกับโชว์ในวันนี้ไหมครับ
ก็ถือว่าดีขึ้นมากว่าอาทิตย์ก่อนหน้านี้
ครับ
หน่อยเดียวครับ เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วอาทิตย์แรกเลยก็ได้แค่ครึ่งวัน เพราะว่าอาทิตย์นี้ได้เต็มวันก็ถือว่าโอเค แต่ มีการเพิ่มเติมจากอาทิตย์ที่แล้วโดยที่ผม โทรศัพท์สายตรงถึงพี่วิทย์
ครับ
ตอนวันจันทร์ที่รับโจทย์เลยอะไรเงี้ยฮะก็ได้ทราบเพลงก่อนเนิ่นๆอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งก็ทำให้พร้อมเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ถือว่าวันนี้พร้อมกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์สัปดาห์หน้านี่ต้องขอลาถ่ายละครสัก 2-3 วันนะ
อย่าดีกว่าไหมครับ
<laughs>
ครับ
เอาก็ดีใจด้วยครับM2 นะครับคุณนัท
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ได้คะแนนมากที่สุด ไอการที่มันได้คะแนนมากที่สุดเนี่ยมันสร้างความกดดันเหมือนกันใช่ไหม
นับว่าไม่นะครับ เพราะว่าสำหรับตัวนัทเองและนัทเชื่อว่าสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วย การที่ได้มากคะแนนที่สุดไม่ได้แปลว่าเราเก่งกว่าใครแค่นั้นเองนะครับ เราเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเก่งเหมือนกันแต่เก่งแตกต่างกัน การได้คะแนนสูงสุดก็แปลว่าได้คะแนนสูงสุดเฉยๆเป็นแค่ตัวเลขครับไม่ได้วัดความสามารถอะไร
ครับ แต่ว่าจริงๆเขาบอกที่ว่า ถ้าเราได้อะไรที่มันสูงสุดเนี่ยพอมาถึงสัปดาห์เพราะมันไม่จบแค่นั้นไงพอมาถึงสัปดาห์นี้เนี่ยมันต้องมาต่อสู้กันอีกนะฮะเราก็ต้องมุ่งหวังว่าเราต้องได้คะแนนสูงที่สุดหรือเปล่าเพราะว่าอาเห็นนัดกลับไปที่บ้านมีน้ำตาซึมๆเป็นเพราะความกดดันหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับที่นัทต้องเสียน้ำตาไปในวันนั้นนะครับ มันไม่ได้มาจาก เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นหลาย ๆ อย่างที่นัทไปเจอมาตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่บอกได้เลยว่า เสียน้ำตาไปวันนั้นน้ำตาไม่กี่หยดเทียบกับกำลังใจที่ได้รับกลับมามันเทียบกันไม่ได้เลยครับ
มา อ้อนอย่างนี้ก็ได้คะแนนเยอะแน่ๆแล้วนะครับอ่ะดีใจด้วยนะครับ มาพัชชาเนี่ย ทีมที่3เนี่ยนะครับ วันนี้รู้สึกทีมที่3นี่ได้รับเสียงเชียร์เยอะมาก เยอะเหลือเกินทีนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้คะแนน น้อยที่สุด ทีนี้เมื่อคะแนนน้อยที่สุดเนี่ยอย่างที่อาบอกว่ามันต้องลบ 10% แต่แบบเราจะได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่มันต้องลบ 10% นี่ ไอ้ความคิดที่ว่าวันนี้เกิดเราได้คะแนนมากที่สุดเลย แต่ลบ 10% แล้วยังต้องแพ้เนี่ยโอ้ความรู้สึกมันจะรู้สึกยังไงครับ
ไม่เสียใจที่ได้เป็น The Master ค่ะ
เอาก็ถือว่าก้าวเข้ามาตรงนี้ก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
พัดว่า 10% มันทำให้พวกเรายิ่ง relax เพราะว่าเราก็จะทำตรงนี้ ให้มันเป็นประวัติศาสตร์อย่างเพลงที่เราร้อง จริงๆ
แล้วเกิดชนะขึ้นมาวันนี้ล่ะ ก็ดี
ก็ดีค่ะ
ก็ดีนะครับเอาได้ฟังความรู้สึกของ3ทีมกันไปแล้วนะครับเชิญครับ เชิญไปรวมทีมกับเพื่อนเลยลองปรึกษาหารือกันดูว่า สัปดาห์หน้าเราจะ ทำอะไรต่อไปจะแก้ไขปัญหาในสัปดาห์นี้อย่างไรนะครับครับรายการ The Master จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าหากขาดผู้สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ CP 7-Eleven บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด True Move 3G แบรนด์ซุปไก่สกัดและเสื้อผ้าเท่ๆงดงามบนคอนเสิร์ตโดยคูนิต้าและ 888 นะครับรองเท้าโดย Crazy Step แต่งหน้าโดย Bobby Brown ทำผมโดยชลาชนและขอขอบคุณเฟอร์นิเจอร์ The Classic Chair Company นะครับขอบคุณ chandelier จาก Belitas ครับ เอาละครับตอนนี้ได้เวลาประกาศผลแล้ว ครับ การประกาศผล ของปกเทปนะครับเป็นการประกาศผลของปกเทปเราจะเห็นบนบอร์ดนะครับมี M1 M2 M3 มาดูคะแนนกันครับว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่ใครจะนำใครจะเป็นที่2และใครจะเป็นที่3นี่เป็นเพียง 50% ของคะแนนทั้งหมดเท่านั้นนะครับ M1 ครับ 1,358 M2 ครับ 1,427 และ M3 ครับ 1,280 นะครับ นี่เป็น 50% แรกนะครับเป็น 50% ของภารกิจปกเทปนะครับออกมาเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ เราจะมาลุ้นเปอร์เซ็นต์นะครับ คราวนี้รวมเป็นเปอร์เซ็นต์จากคะแนนโหวตรวมทุกประเภท ของทั้ง3ทีมจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอณบัดนี้ครับเป็นสล็อตครับ เรามาดูกันนะครับว่าสล็อตใครจะหยุดก่อนกัน ตอนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตัดสินกันเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วของใครหยุดก่อนครับ M3 ครับหยุดก่อน 32.31% ครับ M3 นะครับ โอ้โหวิ่งกันใหญ่นะฮะ M2 38.85 โอ้โห M1 ไม่ยอมหยุดนะครับ เอ้ย M1 ไปอยู่ที่ 28.84 ครับ วันนี้ M3 คะแนนเยอะซะด้วยนะฮะ น่าเสียดายจริงๆคะแนนเยอะมากเลยนะครับคะแนนขึ้นไปถึง 32.31 นะครับแต่ว่าลบ 10% ดูคะแนนใหม่ครับ เหลือ 22.31% นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถือว่า M3 ทำได้ดีเหลือเกินในวันนี้นะครับแล้วก็คะแนนมาเป็นที่2ด้วยกรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจให้ M3 กันหน่อย โอ้โหเสียงขนาดนี้นะครับ ผมว่า แพ้ก็ไม่แปลกเลยนะ ก็ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ M2 และ M1 ครับขอแสดงความยินดีครับ และก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ M3 ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบททดสอบของ The Master นะครับบททดสอบต่อไป ของพวกเขาในสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรต้องติดตามในรายการ The Master ครับตอนนี้พบกับโชว์สุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ เพลงชื่อสั้นๆแต่ความหมายลึกซึ้งเหลือเกินนะครับ Friends
จากหยดนาทีกลายเป็นลำธาร สะสมมานานตามกาลเวลา ไม่ต่างอะไรกับใจฉันตั้งแต่เจอกันในวันนั้นได้ผูกกันพันจนเป็นเพื่อนแท้ กับสิ่งที่เราได้เคยผ่านมา ก็รู้ยังมีใครบางคน ต้องไปเบาๆยามเราท้อไม่พูดอะไรแค่กอดคอก็แค่มองตาเราก็รู้ ต่อให้หมดเวลาก็ยืนอยู่ตรงนี้คงไม่มีคนไหนเข้าใจเรา ไม่เท่ากับคนไม่กี่คนที่อยู่ด้วยจะไปเหงา เติมเต็มใจเราเมื่อขาดหาย อาจจะเคยหกล้มแต่มีเพื่อนห้อมล้อมพร้อมจะช่วยฉุดเราให้ยืนไหว คำมันอาจจะสั้นแต่เปลี่ยนเป็นความหมายเรายังมีนายเป็นเพื่อนแท้ จะจำเวลานี้ไว้ เพราะยังมีใจว่าใครบางคน ที่อาจจะเธอในใจฉันแต่อาจจะเธอได้ผูกพันรวมวันคืนวันที่ดีและรักฉัน
ไม่ได้ยินเลยอ่ะฝั่งโน้นอ่ะ
เธอจะจำเวลานี้ไว้ ก็ยังไม่ใจว่าใครบางคน อาจบังเอิญได้เจอฉันแต่อาจบังเอิญได้ผูกพันระหว่างเพียงรักที่ดีและร้าย ที่ได้เป็นคำถาม สะสมมานานตามกาลเวลา หากอะไรกันแค่ฉัน อาจจะเจอในวันนั้นได้ผูกพันจนเป็นเพื่อน
ขอเสียงดังๆให้กับพวกเรา The Master 15 คนหน่อยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงให้ M3 หน่อยครับ